เรามาชมบรรยากาศยามเย็นที่บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะคะ ตอนนี้เราพาชมบรรยากาศหลังฝนตกนะคะทุกคน อากาศดีมากค่ะ ช่วงเช้าและช่วงเย็นจะมีคนมาออกกำลังกายกันเยอะเลยนะคะ ตอนนี้อาอากาศที่ร้อยเอ็ดเริ่มหนาวเย็นบ้างเล็กน้อยนะคะ นี่คือบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ก็จะมืดนิดหน่อยค่ะ แต่ก็ยังมีคนมาออกกำลังกายเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังมีการสร้างสะพานด้านหน้านะคะทุกคน สร้างสะพานเป็นเกาะกลางน้ำอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะ สะพานที่กำลังสร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีสะพานสวยๆให้เดินกลางน้ำแล้วนะคะทุกคน
อยู่กันที่ที่ไหนคะ
บึงพลาญชัยค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
บ๊ายบาย
บาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย